เรามาเช็คใบเมนทอลนะครับ ที่ตัวต่อ ละลายน้ำแข็งตู้เย็นนะครับ ตัวนี้ พอเราแช่น้ำแข็งไว้เนาะ เราจะมีนี่ตัวนี้ใบเมนทอลนะ สายมันอยู่นี่โผล่มาเนี่ยผมแช่ช่องฟิตไว้ เราตั้งในย่านเสียงนะเพื่อนนี่ เป็นสัญญาณเสียงอย่างนี้นะ พอตั้งย่านเสียงเสร็จเราเอาสองอันมาแตะกันนี่ครับ มันก็จะขึ้นตีดถ้าเกิดว่าตู้เย็นเรานะที่ละลายน้ำแข็งนะถ้ามันเป็นน้ำแข็งเกาะในช่องฟิตจนหนาแข็งโป๊กนี้นะไอตัวใบเมนทอลเนี่ย เขาก็จะต่อให้ฮีตเตอร์ทำงานนะครับฮีตเตอร์ก็จะส่งความร้อนไปละลายน้ำแข็งตัวนี้ นะครับเวลาเราแช่นะ มันต้องดังนะเพราะว่า มันเหมือนสวิตช์ไฟมันจะต่อกัน นี่ครับมันดังนะ นี่ ดังแสดงว่าใบเมนทอลทำงานอยู่ไม่เสีย ทีนี้ตู้เย็นที่ผมซ่อมนะ มันไม่เย็นด้านบนนะครับแต่ผมยังหาสาเหตุไม่เจอนะ ฮีตเตอร์ไม่เสียใบเมนทอลไม่เสียแสดงว่ามันละลายน้ำแข็งได้อยู่ ทีนี้เดี๋ยวเรามาหาสาเหตุกันต่อนะครับ ทีนี้ เวลาเรา test เราก็ test ประมาณนี้นะ test ใบเมนทอลไอตัวที่ติดกับกล่องกลมๆในช่องฟิตตู้เย็นนะ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราเอาไปละลายน้ำออกแล้วมาวัดกันดู พอมันไม่มีน้ำแข็ง ตัวนี้ก็ จะไม่ทำงานนะเพราะว่า มันจะให้ความเย็นอยู่ในตู้เย็นของเราจนกว่ามันจะเป็นน้ำแข็งนี้นะ ครับผมพอละลายน้ำแข็งเสร็จนะแล้วก็ลอง มาทำอีกทีหนึ่งนะนี่ มันก็ไม่ดังแสดงว่า ฮีตเตอร์เราก็ไม่ทำงานละ แต่พอแช่น้ำแข็งฮีตเตอร์ก็จะทำงานแล้วก็ลาย ไม่เสียนะ ฮีตเตอร์กับตัวนี้ไม่เสียโอเค วิธีการ test นั่นเพื่อนนะ